ตู้ยุทธคารถมือสองเลยสวัสดีครับครับวันนี้พามาชม Honda MTX 125 นะครับผม รถก็ทำสีใหม่นะครับทำสี 2K เรียบร้อยนะครับผม สีโครงสีเครื่องเดิมนะครับผมนี่แห้งๆเลย นะครับ เครื่องทำงานปกติขี่ได้นะครับ ยางหน้าหลังเปลี่ยนมาให้ใหม่เรียบร้อยนะครับผม นี่ สวยๆนะครับผมคันนี้เอาไปถูกๆนะครับ ราคา 39,000 บาทเท่านั้นนะครับผมรวมส่งให้ทั่วประเทศเลยนะครับผม นี่ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ชมกันครับ สตาร์ทเครื่องให้หน่อยครับเทอร์โบ เครื่องก็ติดปกติเลยนะครับผมนี่ นี่ครับประมาณนี้ครับเครื่องยนต์ก็เดินเบานิ่งปกตินะครับผม ถือว่าใช้ได้เลยนะครับผมในระดับหนึ่งนะครับรถเกือบ 30-40 ปี ก็ยังอยู่สภาพนี้นะครับ ถือว่ารถอะไหล่ครบเลยนะครับผมใครหา ไปจอด ในคาเฟ่นะครับ ไปจอดใช้ แต่งบ้านนะครับผมนี่ขี่ได้บ้างนะครับผมบางครั้งบางคราว แต่ว่าก็ใช้งานได้ประจำนะครับผมนี่ใครหาไปจอดเท่ๆก็ได้เลยนะครับผมคันนี้เครื่องดีปกตินะครับ ไม่เชื่อเดี๋ยวสตาร์ทอีกรอบ อ๋อยังไม่เปิดสวิตช์นะครับนี่ แจ๋วนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผมราคา 39,900 บาทนะครับ มารีวิวสั้นๆให้ชมกันครับผม รถสวยๆนะครับผมก็ประมาณนี้ครับตามสภาพครับผมราคา 39,000 บาท รวมส่งให้ทั่วไทยนะครับ ราคานี้ ครับผมสนใจโทร 0649806746 นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ